ดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พามาดูสวนผักเล็กๆนะครับ สวนผักเล็กๆของเราก็เป็นใบกะเพราครับ ใบกะเพรานะครับ เกิดเองครับ ตัวนี้มันเกิดเอง แล้วก็ใช้น้ำรดน้ำนะครับ อันนี้คือต้นมะเขือพวงครับ ในสวนเล็กๆ บ้านอยู่ติดถนนใหญ่ครับ อาจจะมีเสียงรถบ้างครับ ใบกะเพรานะครับ ยอดฮิตครับ สมุนไพรยอดฮิตนะครับ ใบกะเพรา นี่ครับ วันนี้ว่างจากงานครับ เลยมาให้น้ำ เปิดน้ำให้นะครับ เปิดน้ำให้ใบกะเพราเรา ไม่ต้องซื้อครับ สวนเล็กๆนะครับ ไม่ต้องซื้อ กำลังงามเลยครับ นี่ครับ กำลังงามเลยครับ สวนกะเพราเล็กๆ ภายในบ้านเรานะครับ ใครๆก็ปลูกได้ครับ ทำสวนเล็กๆไว้นะครับ ไม่ต้องซื้อเขานะครับ ไม่ต้องซื้อเขาเลย ปลูกไว้ประจำบ้าน อันนี้มันเกิดเองครับ เกิดเองเราก็เอาใส่ปุ๋ยให้น้ำ มันก็จะแตกใบงามครับ ดูใกล้ๆครับ กำลังงามเลยครับ ใบกะเพรา วันนี้ว่างนะครับ เสร็จจากงานก็มาให้น้ำ โอ้ น้ำไหลแรงมากครับ ก็ให้น้ำใบกะเพรา สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำนี่แหละครับ คาถาปลูกก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็โอมดกดกมันลดมันใส่ปุ๋ย <laughs> ก็งามเองครับ คาถาโอมดกดกมันลดมันใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะงามนะครับ ใบกะเพรา ข้างหลังนู้นก็จะเป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้ แล้วก็ปลูกตะไคร้ไว้ด้วยครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับ มะเขือพวง นี่มะเขือพวง ต้นมะเขือพวงครับ สวนเล็กๆ ข้างบ้านนะครับ เป็นสวนสมุนไพรนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเยอะครับ เอ่อ ผมก็อวยพรให้ทุกคนรอดปลอดภัยกับโรคร้ายนะครับ รักษาตัวนะครับ การอย่าตกนะครับ ก็อยู่บ้านปลูกสมุนไพรไว้กินนะครับ หรือไว้รับประทานได้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับ อยู่บ้านแล้วก็ทำงานด้วย อ่า ต้องกลับมาบ้าน เพื่อมาดูแลสวนเล็กๆตรงนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยร่ำรวยทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ